วันนี้จะมาส่องมะเดื่อฝรั่งค่อย วันนี้เอาถุงพลาสติกห่อไว้ รอดนกจ้า แต่ว่าฝนตกสองวันติดต่อกันแล้วนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าต้นเธอจะเป็นยังไงบ้าง ผลไม้ถ้าฝนตก โดนฝนเยอะๆนี่ จะอมน้ำนะจ๊ะ จะไม่หวานรสชาติจะจืดไป ตูดเธอแตกแล้วจ้า เนื่องจากว่า เธอได้น้ำฝนเยอะไปนะจ๊ะ มะเดื่อฝรั่งเขาถึงนี่นี่จ้ะแตกเลย เขาถึงปลูกในโรงเรือนส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าจะปลูกกลางแจ้งก็ต้องปลูกพันธุ์ที่อึดทนเหมือนอิรักกี้ ซึ่งเธอก็แตกอยู่จ้า นี่ เด็ดแล้วนะจ๊ะ ลูกยังไม่นิ่มเท่าไหร่แต่ตัวเธอแตกแล้วต้องเก็บแล้วจ้ะ ช่วงนี้ฝนมา ยังดีที่รอดนก นี่ อันนี้อีกลูกหนึ่ง ห่อไว้สุกรุ่นนี้น่าจะมีอยู่สามลูกมั้งที่สุกอะกิ่งละลูก โอ้ย ค่อยก็มัดซะแน่นหนาเลยเด้อเนี่ย นี่ลูกนี้ ตูดแตกเหมือนกันนะจ๊ะ ยิ้มแฉ่งเลยจ้ะ ยังไม่งอมดีเท่าไหร่ ถ้ารอให้เหี่ยวๆอีกหน่อยแต่เธอแตกแล้วต้องเก็บแล้วจ้ะ นี่ลูกสวยเด้ล่ะ แตกนิดหน่อยไม่เป็นไรจ้ะ ยังไงก็รอดนก เดี๋ยวมาดูอีกลูกนึง นี่ลูกที่สาม ลูกนี้ก็ห่อไว้ ลูกนี้ก็ยังไม่งอมดี หนีนกหนีนก อ้าว นี่จ้า ลูกนี้ยังไม่แตก แต่เก็บเลยแล้วกัน ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ขอให้ได้ชิมนะจ๊ะ นี่สามลูก